หลังเยาวชนไทยเข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สาธารณรัฐสิงคโปร์ โดยไทยได้รับเหรียญรางวัลมาได้ทั้งสิ้น สาม เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง และ เก้า เหรียญฝีมือยอดเยี่ยม ได้เดินทางกลับถึงไทยแล้ววานนี้ โดยนางสาวบุปผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานให้การต้อนรับ พร้อมกล่าวว่าไทยส่งเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง สาขา โดยผลการแข่งขันในครั้งนี้เป็นที่น่าพอใจ
ผลพลอยได้จากการไปแข่งขันฝีมือแรงงานในระดับนานาชาติแบบนี้ อย่างประเทศเจ้าภาพเนี่ยในครั้งนี้เขาก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะทันที่ทันสมัยก็จะเป็นประโยชน์กับเราที่เราจะกลับมาในการที่จะมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรให้สอดรับกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือการหาสื่อการเรียนการสอนที่ตอบโจทย์ในเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ด้วย
ด้านนางสาวนรินดาทวินไทย ได้รับเหรียญเงิน สาขาบริการอาหารและเครื่องดื่มกล่าวว่า ตลอดการแข่งขัน สาม วัน แม้จะรู้สึกกดดันตัวเอง แต่ก็พอใจกับผลงานที่ทำออกมาอย่างเต็มที่ ในฐานะตัวแทนประเทศไทย เป็นความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิต
หลังจากที่ได้แข่งเนี่ยก็พอใจในผลงานของตัวเองค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าจะได้รางวัล ไม่ได้เตรียมใจอะไรไว้เลยเหมือนกันค่ะ แต่พอรู้ว่าโอเคเราได้รางวัลแล้วก็รู้สึกแบบดีใจมาก แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคน แล้วก็สถานการณ์ที่เข้าข้างเราค่ะ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้หนูอยู่ถึงจุดนี้ค่ะ
ขณะที่นายหัสนัยบุญแก้วคงได้รับเหรียญทองแดง สาขาเทคโนโลยีระบบทำความเย็นยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นกับการแข่งขันตั้งแต่วันแรก เนื่องจากมีคู่แข่งจากหลายประเทศ เมื่อได้รับโจทย์ก็พบว่าตัวเองมีจุดอ่อนที่ไม่ได้ฝึกซ้อมในบางจุด แต่ถือว่าเป็นความท้าทายที่สุดครั้งหนึ่งที่ต้องใช้ความพยายามเพื่อทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด
ได้ประสบการณ์ในการทำงานในด้านนี้โดยเฉพาะบางสิ่งบางอย่างที่ผมเรียนมาที่ไม่รู้ แต่ว่าผมได้มาแข่งในสาขานี้ตอนนี้ผมก็ได้รู้แล้วว่าบางสิ่งบางอย่าง มันควรเป็นอย่างนี้นะเราควรทำอย่างนี้นะครับผมที่ถูกครับก็ขอขอบคุณกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ที่คอยสนับสนุนที่จัดการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนในครั้งนี้
ภาพรวมผลการแข่งขันประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ สี่ จากทั้งหมด เก้า ประเทศสมาชิกอาเซียนที่ส่งเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งเจ้าเหรียญทอง อันดับหนึ่ง อินโดนีเซีย อันดับสอง สิงคโปร์ และอันดับสาม มาเลเซีย และในวันนี้นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน จะเป็นประธานในพิธีมอบเงินรางวัลให้แก่เยาวชน ที่ได้รับเหรียญเงินจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เหรียญทองแดงจำนวน สี่หมื่น บาท และเหรียญฝีมือยอดเยี่ยม จำนวน สองหมื่น บาท ส่วนเยาวชนที่พลาดเหรียญจะได้รับทุนการศึกษารายละ หนึ่งหมื่น บาทนอกจากนี้เยาวชนจะได้รับโอกาสไปแข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียครั้งที่สอง ณ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และไปแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ณ สาธารณรัฐฝรั่งเศสในปีหน้า นิตยา คุณสิม รายงาน